สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ ก็อยู่กับครูบลูในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ จากครั้งที่แล้ว เพื่อนๆก็ได้รู้ไปแล้วนะครับ ว่าอากาศจะมีอยู่ทุกหนทุกแห่งทั้งรอบตัวเราและในร่างกายของเรา ตลอดจนตามที่ว่างในสิ่งต่างๆ ซึ่งเรามองไม่เห็น แต่เราสามารถที่จะสัมผัสได้ครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ถ้าเพื่อนรู้จักตัวผมกันแล้ว วันนี้ผมมีคำถามอยากจะถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆเคยเห็นอากาศกันหรือไม่ ถูกเลยครับ เพราะอากาศจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เราสามารถที่จะรู้สึกได้ เอ๊ะ แล้วเราจะรู้สึกถึงอากาศได้ยังไงล่ะ เพื่อนๆลองยกมือโบกมือไปมาบริเวณใบหน้าตัวเอง เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างครับ เพื่อนๆทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมครับว่าเหมือนมีสิ่งหนึ่งมาปะทะที่ใบหน้า แล้วสิ่งนั้นก็คืออากาศนั่นเองครับ ตัวผมที่พองโตอย่างนี้ก็เพราะเกิดจากอากาศเช่นกันครับเพื่อนๆจะสังเกตได้จากขณะที่เพื่อนๆเป่าลูกโป่ง ลูกโป่งก็จะพองโตขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่อยู่ในลูกโป่งและดันให้ลูกโป่งขยายใหญ่ขึ้น จนเป็นเหมือนตัวผมตอนนี้ก็คืออากาศครับ อากาศมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ต้องใช้อากาศในการหายใจ นอกจากนี้แล้ว พืชยังใช้อากาศในการสร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงอีกด้วย
น้องๆรู้หรือไม่ว่า ถ้าคนเราขาดอากาศประมาณ ห้าถึงหก นาที อาจจะทำให้เราเสียชีวิตได้
ตอนนี้เพื่อนๆคงอยากรู้กันแล้วล่ะสิครับว่าอากาศมีส่วนประกอบอะไร งั้นลองมาทำการทดลองง่ายๆนี้ดูนะครับ อุปกรณ์การทดลองก็จะมีแผ่นใสครับ ส่วนวิธีการทดลองนั้นเริ่มแรกให้เพื่อนๆสังเกตแผ่นใส จากนั้นให้เป่าลมใส่แผ่นใส แล้วให้เพื่อนๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงบนแผ่นใสครับ จากการทดลองเพื่อนๆจะพบว่าหลังจากเป่าลมที่แผ่นใสจะทำให้แผ่นใสเป็นฝ้าที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องมาจากลมที่ออกจากปากไปปะทะกับแผ่นใสที่เย็นกว่าไอน้ำที่มีอยู่ในลมหรืออากาศที่เราได้เป่าไปจะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆเกาะที่แผ่นใสและทำให้เกิดฝ้าครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ทำการทดลองนี้ไปแล้วเพื่อนๆจะพบว่าไอน้ำจะเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่อยู่ในอากาศครับ แต่นอกจากนี้อากาศยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ อากาศที่อยู่รอบๆตัวเรานี้จะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจนออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ไอน้ำและอื่นๆครับ ซึ่งจากแผนภาพนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าในอากาศจะมีแก๊สไนโตรเจนมากที่สุดครับและแก๊สที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราก็คือออกซิเจนครับ เพื่อนๆครับนอกจากแก๊สต่างๆที่เพื่อนๆได้รู้ว่ามีอยู่ในอากาศไปแล้วยังมีอะไรปะปนอยู่ในอากาศอีกบ้างซึ่งเราจะมาทำการทดลองกันดูนะครับ สำหรับอุปกรณ์การทดลองก็จะมีกระดาษแข็ง เทปใส เชือก แว่นขยาย ส่วนวิธีการทดลองให้น้องๆนำกระดาษแข็งมาเจาะให้เป็นช่อง จากนั้นนำเทปใสมาติดระหว่างช่องที่เจาะไว้ แล้วนำไปแขวนที่ต่างๆทั้งในและนอกห้องเรียนเป็นเวลา สองถึงสาม วัน จากนั้นใช้แว่นขยายส่องดูบริเวณเทปใสและบันทึกผล จากผลการทดลองน้องๆจะพบเห็นฝุ่นละอองเกาะอยู่ที่เทปใส ซึ่งแสดงว่าในอากาศก็จะมีฝุ่นละอองปะปนอยู่ด้วยครับ
น้องๆรู้หรือไม่ว่า อากาศที่มีฝุ่นละอองปะปนอยู่มาก จะมีผลต่อสุขภาพของมนุษย์ โดยเฉพาะระบบหายใจของมนุษย์ เช่น ไอ จาม ภูมิแพ้ ผื่นคัน ดังนั้นเราจึงหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝุ่นละอองมาก เช่น บริเวณที่มีการก่อสร้าง บริเวณโรงงานอุตสาหกรรม และบริเวณท้องถนนที่มีการจราจรติดขัด เป็นต้นค่ะ เมื่อเราสูดอากาศที่มีฝุ่นละอองเข้าไป โดยจะเกิดอาการระคายเคืองขึ้นตามส่วนต่างๆของระบบทางเดินหายใจ ซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของฝุ่นละออง โดยฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ ร่างกายจะดักไว้ได้ที่ขนจมูก ส่วนฝุ่นที่มีขนาดเล็กนั้น สามารถเล็ดลอดเข้าไปในระบบหายใจ ทำให้ระคายเคือง แสบจมูก ไอ จาม มีเสมหะ หรือมีการสะสมของฝุ่นในถุงลมปอด ทำให้การทำงานของปอดเสื่อมลงได้ค่ะ อากาศเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เราสัมผัสได้ อากาศจะมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต เพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดใช้อากาศในการหายใจ ซึ่งอากาศจะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจน ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำ และอื่นๆ ในอากาศจะมีแก๊สไนโตรเจนมากที่สุด และแก๊สที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของคน สัตว์ และพืชก็คือ ออกซิเจน ส่วนพืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหาร ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ
วันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงไปแล้ว ก่อนจากกันอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ